ไปลองมาเรียบร้อยครับสำหรับ KFC ไก่ป๊อปใจเด็ดครับ อันนี้ก็ผม วันแรกวันที่2เลยมั้งนะครับ วันไปแบบติดบ่ายๆหน่อย แล้วก็พนักงานอะไรเรียกคนไม่เยอะครับ ก็เลยลองไปดูนะครับ ก็ถามน้องพนักงานว่า เอ๊ะจะกินตัวไหนดีนะครับ แนะนำหน่อยเขาบอกว่าถ้าพี่กินเผ็ดได้เนี่ยพี่แนะนำแบบเผ็ดสุดๆไปเลยครับ ก็เอามาเลยครับ 49 บาท เปิดมาก็กล่องหน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ มีทั้งหมด 7 ชิ้นเนาะนะครับสำหรับตัวไก่ป๊อปใจเด็ดตัวนี้เนี่ย ถามถึงความเผ็ดครับ กัดคำแรกก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเผ็ดเท่าไหร่ครับ ก็จะรู้สึกได้ว่าแบบเฉยๆ แต่สักพักเริ่มมาครับ ความเผ็ดเริ่มมาครับ แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบเหมือนกินพริกขี้หนู กินพริกแกง กินแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดแสบๆ ยังไงก็ไม่รู้ฮะ กินน้ำนิดเดียวก็หายครับ ก็ผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ไม่ได้เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลอะไรเงี้ยครับ เผ็ดแบบว่าแสบๆก็รับได้ครับ ซึ่งก็อยากลองเหมือนกันว่าแบบตัวเผ็ดน้อยเนี่ยแบบเผ็ดเด็กๆอะไรเงี้ยจะรสชาติประมาณไหนเนาะแต่ว่าในเบื้องต้นครับสำหรับตัวเผ็ดมากของเขาเนี่ยผมว่าก็ work อยู่นะครับ กินเล่นๆเพลินๆดูทีวีอะไรเงี้ยครับ เรียกว่าเป็นของว่างเล่นๆนะครับเพลินๆก็ยังไงลองไปดูครับสำหรับตัวนี้ครับ